เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมครับตื่นเช้ามาทุกๆคนสภาพ มันไม่โอเคเลยอ่ะ เราตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าสิ่งที่รอเราอยู่ในชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราใฝ่ฝันไว้ว่าชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้แต่เรากลับทนอยู่กับชีวิตแบบนั้นนะครับมีหลายๆคนเลยนะครับมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่กับการที่ต้องทนในสิ่งที่เราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับมันเป็นเพราะอะไรล่ะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นได้อย่างไรจริงไหมครับวันนี้ผมอยากแนะนำศาสตร์หนึ่งนะครับเป็นศาสตร์ NLP นะครับที่จะเข้ามาช่วยในการที่จะแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนประสบการณ์ของชีวิตได้นะครับประสบการณ์ของชีวิตของเพื่อนๆทราบไหมครับมันสามารถปรับเปลี่ยนได้และถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนประสบการณ์ของชีวิตได้นั่นหมายความว่าเราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้สามารถเป็นสามีที่ดีได้เป็นคุณพ่อที่ดีได้เป็นพี่เป็นน้องที่ดีได้ถ้าวันนี้เราอยู่ในฐานะของคนที่มีความสัมพันธ์กับผู้คนที่ดีขึ้นกว่านี้เราจะมีความสุขมากแค่ไหน เห็นไหมครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากชวนเพื่อนๆให้ได้มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของ NLP นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดว่ามันคืออะไรแล้วมันมีวิธีการฝึกฝนแล้วเรียนรู้เอามาใช้กับชีวิตเราได้ยังไงนะครับสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามอันดับแรกคือ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าทุกๆพฤติกรรมที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เกิดขึ้นจากการควบคุมด้วยจิตใจ เช่นฉันอารมณ์ดีฉันก็เป็นคนแบบหนึ่งฉันอารมณ์ไม่ดีฉันก็เป็นคนแบบหนึ่งหรือเราโปรแกรมอะไรกับความคิดจิตใจเราเราก็จะมีพฤติกรรมเป็นไปตามสิ่งที่เราโปรแกรม ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเรามีพฤติกรรมจากการที่เรามีจิตใจเป็นการควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่อง NLP แล้วพัฒนาปรับเปลี่ยนประสบการณ์ตัวเองให้เราสามารถมีพฤติกรรมในแบบที่เราอยากจะเป็นได้นะครับคำถามที่2แล้วกลไกของจิตใจเรามันไปควบคุมพฤติกรรมได้อย่างไรผมยกตัวอย่างนะครับผมมีลูกชาย2คนลูกชายคนโตเนี่ยวันหนึ่งเขาโตขึ้นนะครับเขาก็ไปเล่นในสนามในขณะชายคนเล็กผมน้องชายเขานะครับเขาเห็นพี่ชายไปเล่นที่สนามเขาก็ตั้งคำถามกับแม่เขานะครับว่าแม่แม่หนูไปเล่นสนามอย่างพี่เพชรได้ไหมแม่เขาบอกว่าหนูยังเล็กอยู่ยังไปไม่ได้เอาไว้ให้หนูโตก่อนแล้วหนูค่อยไปเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีการโปรแกรมนะครับโปรแกรมอ๋อ ตอนนี้ฉันยังเล็กอยู่ ฉันไปไม่ได้ เชื่อไหมครับ ในทุกๆวันที่พี่ชายเขาไปเล่นที่สนาม น้องชายจะไม่มีงอแงเลย นะครับ เพราะอะไรเพราะเขาโปรแกรมจิตใจเขาเอาไว้นะครับว่ายังไม่ถึงเวลาของเขา เขายังเด็กเล็กอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นพอเขาโตขึ้น เขารู้ว่าเขาโตขึ้น เขาเปลี่ยนโปรแกรม เขาเปลี่ยนโปรแกรมว่าเขาโตแล้วเขาสามารถไปเล่นได้ ทุกวันนี้ห้ามไม่ได้เลยครับ ไม่สามารถห้ามลูกชายคนเล็กให้ออกไปเล่นที่สนามได้ เพราะเขาบอกว่าเขาโตแล้ว นั่นก็คือกลไกของการทำงานของการควบคุมระหว่างจิตใจกับพฤติกรรมคำถามที่ 3 เพื่อนๆอยากเรียนรู้วิธีการที่จะโปรแกรม เพื่อให้จิตใจของเราหรือจิตใต้สำนึกของเรา สามารถที่จะทำให้เราเป็นคนที่เราต้องการจะเป็นหรือไม่นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีการโปรแกรมให้กับตัวเอง เราศึกษาเรียนรู้แล้วสามารถที่จะโปรแกรมให้กับตัวเอง มีพฤติกรรมในแบบของคนที่เราต้องการที่จะเป็น ถ้าทำแบบนั้นได้น่าสนใจไหมครับ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามผมใน episode ต่อๆไป ที่อยู่ติดต่ออยู่ด้านล่างนี้นะครับ ติดตามกันต่อๆไปนะครับ เป็นเพื่อนกันไปตลอดเส้นทาง สวัสดีครับ